สวัสดีค่ะแม่น้อยทำสวนค่ะ มา ทานกาแฟกันค่ะทุกคน เมื่อคืนฝนตกค่ะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลย สวนแม่น้อย เห็นไหม พริก พริกในล้อรถยนต์เริ่ม มีเม็ดเยอะแล้วนะคะ เห็นไหมพริกพริกขี้หนู อันนี้คือเขางอกเองนะคะ ตอนแรกแม่น้อยปลูกเผือกใน ล้อรถยนต์นี้นะคะ ปลูกเผือก ทีนี้พริกเขาก็ ขึ้นมาเองค่ะ ก็เลยปล่อยให้เขาโตนะ รดน้ำหมัก แล้วก็เพิ่มดิน ใส่ปุ๋ยคอกนิดหน่อย ก็มีเม็ดให้เราได้กินแล้วนะคะ กำลังอร่อยเลยนะคะเนี่ยกินกับแหนม กินกับแหนม เนี่ย กำลังอร่อยเลยค่ะ ทำพริกน้ำปลา ถ้าแก่กว่านี้เนี่ยก็จะเผ็ดมากเกินไปนะคะเนี่ยกำลังดีกำลังอร่อย จะไม่เหนียวนะคะตอนนี้เขาจะกรุบๆค่ะ กินกับแหนมนี่หืมกับยำ ลาบอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าใส่พริกป่นนะไม่สะใจก็เนี่ยลูกโดดอย่างนี้เลยค่ะเวลากินลาบนะเด็กๆเขากินเผ็ดไม่ได้ใช่ไหมเราก็ใส่พริกป่นลงไปเล็กน้อยใช่ไหมแล้วก็เอานี้ไป กัดกินนะเวลากินลาบนะคะอืมอร่อยมากเลยค่ะ เห็นไหม อืม อืม เน่าบ้างดีบ้างก็ เป็นผักปลอดสารนะคะ มาทานกาแฟด้วยกันค่ะ มีขนมปังลูกเกดสองชิ้น เช้าเช้าไม่น้อยกินแค่นี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวทำกับข้าวแล้วก็ ทำกับข้าวให้ ป๊าป๊าให้เด็กๆแล้วก็กินข้าว ฝนตกแมลงเยอะ อืม ชาดัดเริ่มจะยาวอีกแล้ว ชาดัดเริ่มจะยาวอีกแล้วป๊าป๊าเอ้ย ป๊าป๊าช่วยตัด ทำพูดเสียงดังๆป๊าป๊าออกกำลังกายอยู่แถวนี้เผื่อจะได้ยิน ตรงนี้แม่น้อยเอามะเขือพวงออกแล้วนะคะ เนี่ยตรงนี้ปกติตรง อ่าโคมไฟหน้าบ้านเนี้ยจะ จะมีมะเขือพวงใช่ไหมนี้แม่น้อยเอาออกเพื่อที่จะให้อ่า มะนาว ไร้เมล็ดเขาโตนะคะ แล้วก็ติดลูก ถ้าเขาอยู่ในร่มเนี่ยเขาจะไม่ติดลูกเนาะ ก็เลยเอาออกให้เขาโปร่งๆ นี่ก็ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ อะไรอะกระชาย กระชายในวงบ่อ ในวงล้อรถยนต์นะ นี่ก็น้ำตก <laughs> หลังคา เอ่อ ตรงรางหลังคานะคะ รั่วตรงนี้นิดนึง ก็เลยเอากระบอกกระแป๋งมารองเอาไว้รดน้ำต้นไม้นะคะ เดี๋ยวขอนั่งทานกาแฟอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา รับชมให้กำลังใจแม่น้อย ขอบคุณพี่ พี่ต้อม ขอบคุณแม่บี ขอบคุณเกษตรพาเพลิน ขอบคุณคุณตั้ม ขอบคุณคุณแม่น้องทัชชา ขอบคุณสาวน้อย นะ ทำสวน สาวน้อย เอ่อ อะไรอีก ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่มา ที่มาดูผัก อัน น้อยนิดของแม่น้อยนะคะ <laughs> ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ